กรมควบคุมโรคจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติงานที่โรงแรม ดิเอ็มเพส อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายคมสัน สุวรรณอัมพา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติในด้านการป้องกันควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภาคเหนือ ซึ่งกรรมการควบคุมโรคโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ ได้ร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สองพิษณุโลก และสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สามนครสวรรค์ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สองร้อย คน โดยรองผู้ว่าได้กล่าวว่า ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้มีเจตนารมณ์ในการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคการแพร่ระบาด โดยให้คำนึงถึงปัจจัยด้านสาธารณสุขเป็นประการสำคัญ สร้างความเข้มแข็งในทุกภาคส่วนให้ประชาชนได้รับรู้และเข้าใจทุกขั้นตอน โดยมุ่งเน้นผลพันธ์สุดท้าย คือประชาชนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ประเทศชาติมีความมั่นคงทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน